กะคนเรือหลายเติบบ่
ลายแล้วตัดถิ่มน้ำมาซุย
ตัดถิ่มครึ่งหนึ่งไปทับตอดบ่เอา ป้าโถพี่น้องเอ้ย เล็กๆหลังมา สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ให้น้องสาวมาเอาอันเอา
เอาก็ก็
หาแต่เวิร์ดกะตาหนึ่งตาปลาย
เดี๋ยว เดี๋ยวแปรจะเขามาจอบสิสิมาดำถุงนี่ก่อนบ่ด้วยจังใด
ไว้ดำจนหนาเบิดน้ำก่อน พอดีครึ่งก่อน
มันบอกว่าน่าจะน่ามันอยู่ลงมาเอง
สบายดีป้าลุงพี่น้องแน่
สบายดีค่ะลุง
<laughs> ชื่อขนาดนี้
มา
ยิ้มสบายดีอันป้าลุงไหมลูกยิ้ม
สวัสดีปะลุง
อึ้งอ่าง
ไปไหมลูก
สวัสดีป้าลุงดูลูก
ปั๊บปั๊บ
ไปดีลูก
คือยังว่าอยากได้หน้าแรง
แล้ว บักขี้แม่มึงเอ้ยบ่ถอนบักยิ้ม สบายดีป้าลุงแน่เห็นไหม เห็นไหม
โอ้ยหูคือยังไงล่ะ
โอ้ยคนหูบ่
ไปดีพี่น้อง
อืม ได้จุจ้าดำสีมือได้จังไห้ก่อ
เวลาเดี๋ยวจะเบิดกะตาไป
โหคือเก่งแท้สีมือเบิดกาตาปลาย
โอ้ยยังว่าลูกกะกันคู
ป้าโถ
เมื่อคืนนี้เมื่อยแห้งกว่าเถ่าโตขึ้นฟ้า
เฉพาะ โอ้ยมันกระสมควรแล้วโลกากลางคืนไปจะไปอยู่นำได้
คืนนี่คืนคืนนี่นั่งตอนเด็กหลินกว่าเถ่าโตขึ้น
โลกกลางคืนได้เถอะละจักหมัด
เจ็ดแปดสิบไปแล้ว
ป้าโลกาสีมือเบิดกาตาปลายมิตรภาพกะโลกกลางคืนว่าซั่น
พออยากน้ำหน้าแรงแล่น้ำหน้า
อ่าหิบแลนซะนะ แลนเนี่ยมันทันน้ำนั่น
หน้ามานะ เยอะแยะหน้ามานะ
โอ้มีผู้ปัดให้แหละขอบพระคุณหลายๆเด้อ
ปัด
เท้า
ปัดอีกยาได้เนี่ย
เด้ เด้นี่คือยาข้างหลุมกะลายจังน่ะบังคับมันเก็บกินป้ายเขาเล่นอยู่เทิงเฮือนนี่แล้ว ไอ้เด้สนะนิน นิน สบายดีปะลุงดูนั่น แม่มึงน่ะสิเอาลูกสาวอีกแล้วมึงบ่เป็นคนสุดท้ายดอก เออแม่ตอดมึงน่ะสินำลูกสาวอีกแล้ว สิเอาอีนุ่นบัดนี้ว่าซั่น มึงน่ะบักนินแม่มึงสิเอาอีนุ่นอีกแล้ว ถ้าได้ลูกสาวนี่สมใจเลยเนาะถ้าเป็นว่าพูดว่าได้นะ ได้ผู้หนึ่งก็ยังดีนะแม่ตอด
อืม
อันนี้มีแต่ผู้ชายแม่ลูกหา
หก
หกบ่ คือหกวะไปวะ
หกแล้วนี่นะก็สามผู้ใหญ่ก็สามเฮ้ย
บักขอตรงเนี้ยบักดับเออแม่ลูกหกอะไรนี่ก็ดี
ผู้ใหญ่ก็สาม
แม่ลูกหก ฮุบลูกมาพี่น้องเอ้ย
อืม
ผู้หนึ่งกระถากินจำปลาอยู่เทิงเฮือนพอ โอ้ยหัวอีแม่มึงเอ้ยหัวเป็นแอกแอก เขาว่าแม่ลูกหกฮุบลูกมาหัวเป็นแอกแอก สร้างได้อยู่เว้ย มันหูจักหยอกค่ะพี่น้อง
ก็มาค้างเนี่ยในเทียงเดี๋ยวมันอัน
ฮะ
ไปบ่ได้ค้างเนี่ยในเทียงแล้วไปบ่ได้
อันน่ะใด
อู้
บักนี้น้อยแอนอยู่ภาคะ ภาคะจะว่าอยู่ไอ้เดี๋ยวไอ้ใบ ไอ้มัน จะกันหน้าเลย มันภาคะ
เก่งเนาะดำหน้าเมื่อกะตาปลายเลย
อืม เอื้อยเจ้านี่เก่งได้เอื้อยเจ้าล่ะ เอื้อยหรือเนาะเอื้อยเลยเนาะ
จนหมดเช้ามากลางคืน
อืมโลกของกลางคืนโลกกากลางคืนดำกลางเว้นว่าซั่น เบิดกาตาปลายแหละ
ทำยังไงน้องมาไทยนะฮะ ให้น้องไปเปื่อนเด้อ
มาห้ามไปอ่ะมันเห็นก็ไป
ไป เอาย่างย่าง เอาย่าง
อันนี้ก็แม่ลูกหกอันนี้ก็ได้ <coughs> ผู้พี่น้องทั้งเทิงยังเห็ดกินได้จะขึ้นไปจอบเบิ่ง
ทำมันยืดเอง ยืด บัก บักนี่
ห้ามห้ามน้องสิตื่นอย่าแลนแห้งแล้วลูกยิ้ม ยิ้มอึ้ง น้องน้องสิตื่นลูก
ไปให้กินข้าว มึงกินหมดเลย มึงกินข้าวหรือบ่ เอาคือมึงกิน
เอาแต่ข้าวปุ้นนะเมียนแล้วมันอยากให้มันขึ้นตามกิน สักเครื่องตากพี่น้องเอ้ยหัวาน ได้ยินข่าวว่าพรลูกแปดสิกลับบ้านแล้วพี่น้องเฮาก็เลย สักเครื่องสักของเนาะพี่น้องเอามามื้อนั่นตื่นว่าสิซักก็ตื่นมายามมื้อเช้าผัด จ้างคนโลกาพี่น้องโลกาดำนา ก็เลยบ่ได้ซักบ่ได้นะหาย มื้อนี้ก็เลยว่างๆขึ้นมารอบเที่ยงเนาะพี่น้อง คนงานเฮาก็บ่ได้มีหั้นนะพี่น้องมื้อนี้มีแต่เฮาเฮ็ดเองเนาะก็เลยซักเนาะพี่น้องซัก ปั่นไหใส่ปั๊บผนอกผนุ่มมันก็สิเป็นเครื่องเก่าแน่เนาะพี่น้องแต่ว่า มันก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องมันก็บ่เก่าแล้วซำนี้ เปิดที่ยามาจากกรุงเทพพุ่นล่ะพี่น้อง เครื่องมือสองเนาะ มันก็ยังนุ่งได้อยู่มันก็ยังมีแต่ตัวใหม่ๆเนาะพี่น้องมันก็บ่ได้เก่า เฮาก็มาซักแล้วก็จะลงไปเพิ่นมื้อแลงเครื่องเล็กน้อยก็บ่หลายปานใดพี่น้อง สิสงสัยสิล้มแต่อรซุนวุ่นวาย ก็มีตัวหนึ่งเด้น่ะสิล้มไอแฮปไออันโทนี่อยู่พี่น้อง เนาะ จักเด้ ได้ยินว่าข่าวว่าอยากเมื่อเลยได้ยินข่าวว่า เห็นในคลิปพอเฒ่าว่าเขาเจ้าอยากเมื่อเลยเฮาก็ย่านบ่ได้หายตุนี่ก็สิได้อยู่พี่น้องแฮปปี้ก็สิได้อยู่สรุปสั้นๆสิได้เบิดทุกคนอยู่พี่น้องแต่ได้คนละโตมหาเหล็กนี่ ตุนี่ก็สิได้หลายโตอยู่กับแฮปปี้ เออแม่นกับอันโทนี่เนาะออลาซุนก็สิได้ ได้พุทธโตวาสนาพี่น้องผู้อยู่ผู้ก็มีเครื่องด้วยเนาะสุดท้ายสิเป็นเครื่องพ่อกับแม่อะไรเนาะ อุ้ยสมาแดดกระดอแท้นะ ใส่เครื่องลงก็เท่ากันเลยห้าสิลกก้าได้ไหมเอ้ย ถ้าอยากลกก้าไว้ให้มันพอนะ สักตากเมียนมื้อแรงเดี๋ยวซะลงไปให้สุเพิ่นพี่น้องเอ้ย สักแล้วใส่ผ้าพนุ่มอย่างดี หอมสุนๆนุ่งได้เลยนะเอาลงไปแล้วก็นุ่งได้โลด
มึงอบแห้งอยู่บ่นี่
อบแห้งอะไรเดี๋ยวมันก็แห้ง ของเอาลงไป คันบ่อบแห้งมันสิแห้งบ่ทันติ พอสบอยว่าคันสิเอาลงมาให้ก็ว่างแล้วลงมาโลดเด้อว่าซั่น เฮาอัน เพราะว่าเขาเจ้าใส่สูทนอนกับสูทอันดำหน้าสูทเดียวกันว่าซั่นเอาลงมาซะว่าซั่นเขาเลยว่าอบคันมีเวลาแล้วลงมาเฮาก็เลยอบแห้ง
บอกมานี้
เออ หาถามว่าบ่เท้าอันเขาเจ้าสิเมื่อแล้วบ่พอลูกแปดว่าเซาเครื่องลงไห้ก็ยังบ่ทันเอาลงซ้ำเฮาว่า คันว่างแล้วลงมาโลดว่าซั่นสูทนุ่งนอนกับสูทดำหน้าน่ะอันเดียวกันว่าซั่น เฮาก็เลยพาวสักเซาลงไปให้มื้อแลง
อันนี้ก็บอกเพิ่นอย่าเก็บมา
อืมเฮาก็สิบอกอยู่ย่าเก็บ
แจก
ย่าย่าเก็บมาแต่ไทยเฮาสิว่ามันบ่แม่นเครื่องมือหนึ่งมา
ก่อนก็ไปเฮ็ดงาน
เออมันมันเป็นเครื่องมือสองเด้อ
เออเขาหายา
เฮาซัก แต่เฮาซักแล้วเรียบร้อยแล้ว เฮาซักเฮาใส่ปลั๊กผ้านุ่มแล้วเรียบร้อยแล้วนุ่งได้เลยก็สิบอกเราอยู่แล้วจังสิบ่ได้ไปซักอีก
แล้วเรียบร้อยก็บอกเขาเจ้าว่าจะซะ
อืม
ปัจจุบันฮะเอาเครื่องเก่าใช้มาให้
เออเฮาสิบอกเขาเจ้าอยู่
ก็บอกว่าใส่ในคลิปนั่นแหละ อย่าเก็บมาเขาให้
เนี่ยก็ว่าใส่คลิปแล้วเด้อนะคลิปเต็มๆแหละนี่นะนี่ ก็ว่าใส่คลิปแล้วเด้อนะ
ยาอันยากับไปรับจ้างเขาก็ฮุบให้ยา
เขาเจ้าฮู้แล้วนะในคลิปนะเมื่อยแต่ว่าแล้วในคลิปนี่นะ
เออ
ในคลิปเดี๋ยวนี้ก็ว่าใส่คลิปแล้วเปิดคลิปอยู่แล้วเดี๋ยวนี้นั่น ยายเงิงย่าน เอฟ ซี บ่ฮู้ย่านว่าไปเก็บเครื่องแต่ไสมาเพิ่นน่ะไปเก็บเครื่องมาแต่ไสไปให้เพิ่นยายเงิงย่าน เอฟ ซี เข้าใจจังซั่นเพิ่นก็เลยบอกว่าให้เว้าใส่คลิปเด้อ ให้บอกเพิ่นว่าเก็บมาแต่ไทย <laughs>
ยาก็ไปทำงานนี่แหละเขาก็ฮุบให้
เออ
แล้วก็ฮุบมาแล้วก็มันหลายแล้วก็
ยายเงิงย่าน ยายเงิงย่านเอฟ ซี บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเขาสิเข้าใจว่า
ฮุบมาหลายแล้วก็ไปแจกต่อ
สิเข้าใจว่าไปเก็บเอาเครื่องมาแต่ไสมาไป เพิ่นก็เลยยายเงิงก็เลยให้เว้ารายละเอียดให้ฟังพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เพิ่นก็สิฮู้อยู่เนาะ แดดอะไร
ก็ฮู้หลายๆคนอยู่ดอกว่าญาติ มึงไปทำงานอยู่กรุงเทพ
อ้าวก้าห้าสิเบิดแล้วบ่นี่ ก้าห้าสิเบิดแล้วบ่นี่ โอ้ยห้าสิโลก้าแล้วสักผู้เดียวห้าแม่เอ้ย เจ้าได้สิลงอยู่รอบแรกเรือไปได้ลง
ลงกระมาทางมามาไม่ว่าลงไปดำมาแล้วอ่ะตัวหากระชุดจองน่ะ
แล้ว เจ้านะ
อืม
โอ้ไม่ถ้าตอดแปดสิแล้วแหละพอดีแหละสิได้ไทยดำให้นี่นำ
เออ
ไม่ถ้าตอดว่าคันเราแล้วเราสิดำซอยอยู่ให้นะ ข้าวเดียวเนี่ยคันเราดำเราดำไวๆเลย คะแนนได้กล้านะสิลงไปโลกกะยังวะ
ลงไปลกไปแล้ว
อืม
กูลงไปกูจะลงไปดำ
อืมอืม
อันเด้หาบักใจกับบักดำอันนี้ดำ
แล้วเราได้ดำเมื่อกี้ โอ้ทำทากับห้องน้ำ ลงมาให้หน้าเลยพี่น้องพี่ลึกว่าแดด โอ้ยให้นะกะสิแล้วแล้วพ่อแห้ง ให้เนี่ยมันน้อยให้นะให้นั่นกับข้าวเดียวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้อ
มาดึงน้ำตาลจากผืนดึงตาเพิ่ง
โอ้ย มันสิบ่พอดำนี่นะนั่นสิบ่ลกมันพอดำนี่ พ่อดึงเจ้าก็ดี นี่อีกประมาณหาสิบมัดกันสิฮอด
มาดึงตอนนี้พอ
เอาใจกับพ่อใหญ่พาม ยังบุรณาก็แล้วละให้นะกะ
ยังไปดึงตัวนั้น
เขาก็สิเล่มพี่น้องเอ้ย เล่มให้มันแล้วนะนี่ กาเฮาโลกมื้อเช้านี่พี่น้องได้ประมาณห้าสิบกว่ามัดแต่ว่าเบิดแล้ว เอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เฮาสิได้ลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้แล้วพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งที่ชมเด้อพี่น้องเด้อ กราบสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พ่อใหญ่กองมือไทยพี่น้องเอ้ย